เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้ในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า และการจัดทำหน้ากากอนามัยเพื่อการป้องกันตนเองค่ะ เมื่อวันที่ สิบ มีนาคมเวลา เก้านาฬิกาที่ห้องประชุมอาเซียน โรงเรียนเทศบาลสามัคคีวิทยา นายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการอบรม โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้ในการป้องกัน โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า และการจัดทำหน้ากากอนามัยเพื่อการป้องกันตนเอง โดยมีนางสาวกาญจนาการจนทวัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมกล่าวรายงาน ทั้งนี้โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ทำให้เกิดโรคในระบบทางเดินหายใจอักเสบ เฉียบพลัน ปอดอักเสบและมีภาวะแทรกซ้อน พบแหล่งกำเนิดจากเมืองอู่ฮั่น มณฑลหูเป่ย ประเทศจีน ในประเทศไทยนั้น ณ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้พิจารณาดำเนินโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ให้ความรู้ในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า และการจัดทำหน้ากากอนามัย เพื่อการป้องกันตนเอง เพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า เทศบาลเมืองมหาสารคาม จึงได้จัดทำโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้ในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า และการจัดทำหน้ากากอนามัยเพื่อการป้องกันตนเอง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรในสังกัดเทศบาล และแกนนำชุมชน ครูนักเรียนนักศึกษา และประชาชน มีความรู้ในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สร้างทีมวิทยากรหรือทีมครูกอให้สามารถเผยแพร่การจัดทำหน้ากากอนามัยในพื้นที่ได้ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนสามารถป้องกันโรคระบาดได้ด้วยตนเอง ป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และเพื่อสร้างความตระหนักให้แก่ประชาชน ในการเฝ้าระวังและป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย บุคลากรในสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคามจำนวน สามสิบ คนผู้นำชุมชนจำนวน สามสิบ คน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจำนวน สองร้อย คน ครูนักเรียนจิตอาสาภาคประชาชนจำนวน หนึ่งร้อย คน โดยแบ่งการอบรมออกเป็น สี่ รุ่น รุ่นที่ หนึ่ง ในวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนผู้เข้าร่วมอบรม หกสิบ คน รุ่นที่ สอง ในวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนผู้เข้าร่วมอบรม หนึ่งร้อย คน รุ่นที่ สาม ในวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนผู้เข้าร่วมอบรม หนึ่งร้อย คน และรุ่นที่ สี่ ในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนผู้เข้าร่วมอบรม หนึ่งร้อย คน โดยมีเจ้าหน้าที่จากวิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคาม เป็นวิทยากรอบรมให้ความรู้ค่ะ